มักคนนี้ผู้เดียว
แซมงานเข้าแล้วพี่น้อง
เป็นเข้าอะไรคะ
โดนเช็คโทรศัพท์ นี่
ยังไม่ได้คุยกับใคร
นี่ครับโดน
ไม่ไม่ไม่
เช็คโทรศัพท์ครับผม
หนูหนูจะเอารูปหนู
หนูยังตัวใหญ่ขนาดนี้หนู
มิ่งจะเอารูปมิ่งค่ะ
รู้มิ่งไหน
นี่ครับตรวจนี่การตรวจครับผม แซมโดน
ใช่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 นี่ดูในคลิปนี่
อืมโดนแซม นี่ทำตัวไม่ไว้ใจเขามาเช็คโทรศัพท์เลยเป็นไง ไม่ไอแซมมันรู้ทัน
ไม่ใช่สิ
มันลบทิ้ง
นู่
หนูได้เช็คแล้วพี่แซมก็ต้องแบบรู้ทันบ้างเลย
เออผมก็ให้ให้ดูอ่ะ
ไม่ไม่พี่แซมก็รู้ทันพี่แซมก็จะไปลบไงพี่เซ็ก
อืม
พี่แซมอ่ะทำร้ายร่างกายอีกแล้ว
ก็ไม่เคยอ่ะก็แบบ ก็ไม่ได้คุยกับใครแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะเออ ก็มีคนคุย
อืมอืมอืม
บ่มีอ่ะ
นี่ เป็นความเล่าสารคืองานของเรา
อีหลีดิ โทรศัพท์ให้เบิ่ง
อันนั้นก็ให้เบิ้ง
อันนี้ก็โทรศัพท์มิ่งนะอันนี้ก็แจกเบอร์ด้วยนะทุกคน
ใช่
<coughs> อะไรนะ
ใช่
บอกอะไร
สองห้าหนึ่งสอง
นี่ นี่ครับ วันนี้น้องมิ่งก็มาเช็คโทรศัพท์แซมวิ่งถึงที่ครับ
คืออะไร
เพราะเมื่อวานนี้มีปัญหากันนิดหน่อยครับ
คืออะไร
คืออะไร
ความเล้าฉานคืองานของเรา เราก็จะดูอย่างนี้แหละพี่น้อง นี่นี่มีงานมีการ นี่นี่อืมอืม อืม แซมงานเข้า มีการระแวงอยู่ข้างหลังมีการแอบมองครับ
จะมาแอบดูตรงนี้นะคะทุกคน อะไรอะไร
นี่ อย่าง
อะไร
แล้วก็บอกว่าไม่เคยไม่ไม่อะไรกับอื่นด้วย
อะไรเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะได้คุยอะไรไหมอ่ะ
แล้วก็เปิดเปิดค้างไว้อย่างเงี้ยนะ
ไม่ก็เปิดเข้าไปดูเฉยๆก็มันมีคอมเมนต์เห็นไหมอ่ะดูดูสมมติสมมติอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่เข้าไปดูเฉยๆอ่ะสมมติ เนี่ยเปิดเข้าไปดูนี่
เฮ้ยเดี๋ยวลดลดเพลงก่อน
นาง
นี่กดเข้าไปดูนี่
อย่าพึ่งเดี๋ยวลดเสียงก่อน
กดเข้าไปดูนี่ไงกดเข้าไปดูนี่แล้วก็เข้าไปดูคอมเมนต์อ่ะ เขาเข้ามาเม้นเฉยๆก็กดเข้าไปดู จริง ก็กดเข้าไปดูเฉยๆมันก็เข้าไปแหละเนาะเนาะเสียเอกใช่ไหม
ฮะ
กดเข้าไปดูคอมเมนต์อ่ะใน
อันไหน
TikTok มันก็ขึ้นเป็นคลิปเนาะ
อืมขึ้นเป็นคลิปแล้วถ้าเราไม่ตอบโต้มันก็ถ้าเราเราแสดงความคิดเห็นไปมันก็จะเขียนผู้ช่างเอ้ยผู้ช่างขึ้นเลย
ปึ๊บแล้ว
ผู้ช่าง
ผู้ช่าง
จริงๆในใจผมก็มีคนเดียวแหละครับ
มีมีไผ่ พูดดังๆเด้เนาะ
ต้องมิง
อืมนี่เขิน
เอาเอาเอา
เขิน
อย่ามาถ่ายไก่หลายเขินวะ
เอาเอา
พี่ไม่พี่มีมา
อืม
ผู้จัดการมาแล้ว
ไหน
เด็กกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มา
อุ้ยมาเร็ว ค่อนจะนำหัวปะวะ เดี๋ยวผู้จัดการคุณเดี๋ยวผู้จัดการมาแล้ว
เดี๋ยวผู้จัดการ
ผู้จัดการดื่มไปแล้ว
เต็มตระเดนใน
เต้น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 
แซมนี่ก็มาถึงน้องมิ่งก็เช็คโทรศัพท์เลยครับผมไม่ไว้ใจแซมนะสาวเยอะแซมอ่ะ
โอ้ ผมจะมีหยังเสีย
มันแอบ
มาค่ะหนูไว้ใจแต่ว่าหนูไปดูรูปหนูเฉยๆรูปหนูในโทรศัพท์
อีก
ไง
ใช่ใช่
อาจจะเจอรูปผู้สาวคนอื่นนี่ติความเล่าสารคืองานของเรา
อาจจะเจอความ ความรับสารคืองานของเรา
อืม อ๋อพี่เมฆสวัสดีครับ <laughs> สี่ศูนย์ศูนย์ด้วยลอยแล้วครับผม ลอยแล้วครับผม ครับ พี่มิมก็มาตรวจดู
ไป
หน้างานนะครับผม
ขาดทุนแน่งานนี้
สี่ศูนย์ศูนย์ไปแล้วอ่ะ อันนี้อันนี้ถ้ารวมศูนย์ศูนย์ด้วยมันร้อยหนึ่งพอดีใช่ไหมล่ะ
ห้าสิบเที่ยวเต็มเลยนี่
ฮะ เต็มตรงตรงนี้มันบางดิ ครับ นี่เสมอยัง พี่มิม ช่วยเล็งหน่อยครับมันเสมอยัง
ได้ได้แล้ว เลยเลย เดี๋ยว
แก้วได้ไหม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว น่าจะประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ย
ใช่ไหม
ครับ
จัดเลย
ตรงนี้ก็กดลงเยอะเหมือนกันนี่
กดไหม
กดครับ
ได้กดไหม
กดครับแล้วมันเชิดขึ้นอย่างนี้นะ
เพราะว่ามันมันสูงไปไง
ครับ
หาว่านะ
อันนี้ผมซีกอันเดียวกันเลยเด้อ
ฉีกเลย
ครับ
ฉีกเลยกันนะ
นี่ก็เสมอแล้วนะตรงนี้
มือแล้ว
ครับ
อืม
อุ้ยจะมีเงินไปไหนงานก็ไม่ได้เฮ็ดมานั่งอยู่ จนเขามาว่าแซมงานก็บ่เฮ็ด อิหยังก็บ่เฮ็ด นั่งเบิ่งเขาแบบ
มา นี่ก็รถอ่าพี่เนียวครับผม โดนจัดกล่องทุกคันครับโดนอัดกล่องทุกคันถ้ามีราวข้างนี้ work เลยนะ <laughs> นี่ก็ร้อยเที่ยวแล้วครับ ถึงกำแพงพอดีเนาะ โอ้พี่ตอมมาแล้ว ตอมเอ๋ยใจเย็น เร็วแท้ มาติดกันเลยครับผม นี่ก็เป็นงานเหมาครับ แต่ถอยยากนิดหน่อย แดดส่องนะมาเอกมาเอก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  เฮ้ย แก้ว พี่ตั้ม นี่ ต้องให้ผมถ่ายคลิปใช่ไหมถึงจะเลื่อนให้ นี่ก็ต้อมเอ๋ยใจเย็น หรือว่าต้อมหมอความครับโดนอัดกล่องทุกคันครับถึงจงอางเลยพี่น้องเอ้ยงานนี้ สุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดใดวะ
ดูได้เลย
เอาฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้เอา เอาฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ มาเลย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  เทเทนี่ก็ได้เทนี่ก็ได้ <laughs> มามาพอ ครับ พี่ต้อม จะมีสาวไปด้วย จะมีสาวไปด้วย สาวน้องมิ่ง ไป เสร็จแล้ว เอาหนีแซมไปแล้วเหรอ หนีแซมไปทำไมอ่ะ
ไป จะไปห้อง
นั่งเหงา ปอกปึ๊ก เข้าไปแล้วก็นั่งเหงาบักปึ๊ก
ส่ำนี้ก็ ม่วน
ฮะ
แล้ว ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้ว
อืมได้สองคลิปพอดีครับ วันนี้เขาก็มาตรวจเช็คโทรศัพท์นะ นี่รักขนาดไหนมาตรวจเช็ค
เช็กโทรศัพท์เลย
ฮะ ใช่ไหม
บ่ได้คุยกับไผดอก เช็กไปก็บ่เห็นดอก
ลบทิ้ง
บ่ได้ลบ บ่ได้คุยกับไผ
โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ